สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านนะครับ สรุปตลาดนักเตะประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะครับ สองห้าหกสาม ครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ หงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยเตรียมเปิดศึกกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเพื่อคว้าตัวดีโก้คาร์ลอสครับกองหลังจอมแกร่งชาวบราซิลของเซบีย่าเนี่ยมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับหลังเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างคงเส้นคงวาครับลงเล่นไป สามสิบเอ็ด นัด ในฤดูกาลล่าสุดเนี่ยคาดว่ามีค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรครับโอ้โหแม่งแพงเกินครับตัวนี้และอย่างผมไม่เคยเห็นมันเล่นด้วยนะครับ แล้วมาที่ข่าวของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยยืนยันว่าต้องการค่าตัวซานโชอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรครับโอ้โหพ่องตายครับมันแพงเกินครับ และเสือเหลืองเนี่ยไม่ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จำเป็นต้องลดค่าตัว จากที่พวกเขากำหนดไว้ครับเนื่องจากซานโชยังเหลือสัญญาอีกสองปีครับ ท่ามกลางกระแสข่าวลือว่าแมนยูต้องการครับคือล่าสุดข่าวนี้ผมพูดให้ฟังเลยครับว่าล่าสุดเนี่ยแมนยูก็ออกมาพูดแล้วนะครับว่า จะไม่ยอมจ่ายค่าตัวระดับร้อยกว่าล้านปอนด์เพื่อซื้อซานโชครับเพราะว่ามันแพงเกินผมก็ว่ามันแพงเกินครับแต่ระดับนักเตะผมโอเคครับว่ามันมีคุณภาพที่ดีแต่ผมว่า ถึงเวลา ทาง ไซมอนสโตนนะล่าสุดอะสื่อ กูรูชื่อดังเนี่ยได้ออกมาบอกนะครับว่าการติดต่อซานโชยังมีต่อไปนะครับแต่ยังตกลงเรื่องค่าตัวกันไม่ได้ตามนี้นะครับ เรามาที่ข่าวต่อไปครับล่าสุดเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับตีโก้อากันตาร่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่เคลียร์เรื่องค่าตัวเท่านั้นครับ และเชื่อว่าน่าจะอยู่ประมาณสามสิบล้านปอนด์ครับคือตัวนี้ผมบอกเลยถ้าลิเวอร์พูลได้มาก็ถือว่าแจ๋วนะครับพอล่าสุดเนี่ย สื่อหลายสำนักอ่ะก็ออกมาประโคมข่าวนะครับว่าใกล้จะสำเร็จดีลแล้วครับ แล้วมาที่ข่าวปีศาจแดงแมนยูอีกนะครับล่าสุดเนี่ยแมนยูจะซื้อวิกเตอร์โอซิมเฮนครับ กองหน้าชาวถล่มประตูไนจีเรียของลิวเนี่ยสโมสรลีกเอิงฝรั่งเศสมาสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ โดยได้เปิดการเจรจากับนักเตะแล้วครับหวังปาดหน้านาโปลีนะครับซึ่งดีลนี้คาดว่าลิวเนี่ยตั้งค่าตัวไว้ที่สี่สิบห้าล้านปอนด์ครับตัวนี้บอกตรงก็ไม่เคยเห็นมึงเล่นเหมือนกันครับไม่รู้ว่าดีจริงเปล่าครับ ผมมาที่ข่าวหงแดงลิเวอร์พูลครับสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเตรียมเปิดศึกกับปารีสแซงต์แชร์แมงครับ แย่งคว้าตัวนอร์ดีมูคิเอเล่นะครับกองหลังชาวฝรั่งเศสวัยยี่สิบสองปีอ่ะ คือเขามีส่วนสูงที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรครับของอาร์เบไลป์ซิกครับมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ โดยไลป์ซิกตั้งค่าตัวที่สิบสี่ล้านปอนด์ครับโอ้โหจิ๊บจิ๊บครับถูกมากแต่ไม่น่าจะเก่งครับไม่รู้เหมือนกัน ล่าสุดมาที่ข่าวปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ ใกล้ที่จะได้ตัววิลเลียนปีกของเชลซีนะครับ และฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับมิดฟิลด์ของบาร์เซโลนามาร่วมทัพนะครับ โดยวิลเลียนเนี่ยสามารถย้ายทีมโดยไม่มีค่าตัวหลังหมดสัญญากับเชลซีครับ ส่วนคูตินโญ่จะมาในรูปแบบยืมตัวนะครับ ด้วยการจัดการของเคียนจูรับเซียนนะครับ เอเย่นคนดังนั่นเองครับ เราก็ต้องมาติดตามดูข่าวนี้ครับว่ามันชัวร์หรือเปล่าส่วนมากไอ้เคียนชูรับเซียนเนี่ยมันเคยเป็นเอเย่นของคาร์ลอสเตเบสครับผมไม่ค่อยชอบขี้หน้ามันเท่าไหร่ครับ อ่า เรามาดูที่ข่าวของ ดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ บรรลุข้อตกลงคว้าตัวเวนโฟเดอร์ลิงแฮมนะครับผู้รักษาประตูของกลาสโกเรนเจอร์มาร่วมทัพในฤดูกาลหน้านะครับ ด้วยสัญญา สาม ปีนะครับ โอเคครับ สรุปตลาดการย้ายทีม วันที่ สิบแปด กรกฎาคมมีเท่านี้ครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ